ตัวไหนพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเมธีสสใต้ไปริวครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อวันนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบสอง
ไม่ไงมาสอบเกินไปเท่าไหร่เนี่ย
เกินไปจุดสี่ครับ
จุดสี่นะโอ้โหต้องวิ่งเลยนะจุดสี่เพราะเราคุมมากี่โลเนี่ย
ครับ อ่า ก็คุมมาประมาณสามสามกิโลกว่าสี่กิโล
ก็ถือว่าเยอะไหม
ก็พอดีพอดีครับมา
พอดีพอดีสบายสบายๆนะเราซ้อมอยู่ที่
ครับ โยกขาวแสนชัยครับ
ครับไฟต์นี้มาซ้อมต่อเนื่องเลย เพราะว่าล่าสุดเพิ่งชนะใครมา
ครับ อ่าชนะชนะเพิ่งผมเพิ่งชนะเพชรทวีศักดิ์
เพชรทวีศักดิ์มาวันนี้มาเจอกับ
อ่า
เพชรแปดริ้วเคยเจอกันไหม
เพชรไปเร็ว ไม่เคยแล้วไม่เคย
ได้ดูเทปน้องเขามาไหมเขามีอะไรบ้าง
ก็มีเข่ามีวงในมีอะไรอยู่ครับ
อ่า ก็ดูว่าอาจจะรวดเร็วหน่อยแล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ต่อยตามเกมเรื่อยๆครับ
เดินเลย หรือว่ารอดูก่อน
ก็ดูก่อนไปไปเรื่อยครับ
ดูก่อนนะ ไม่รีบไม่ผีผามเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก่อนนั้นนี้หายไปเท่าไหร่นะ
หายไปสามปีกับแปดเดือน
โอ้โหสามปีแปดเดือนจำได้แม่นเลย แล้วกลับมาล่าสุดเป็นไง
ครับ
หายใจเหนื่อยไหมคล่องไหม
ก็ก็ก็พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่นะอ่ะก็อย่างน้อยก็ได้หายใจไว้แล้ว
ครับ ครับ
วันนี้ดีกว่าเดิม
ครับน่าจะดีกว่าเดิม
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุตอนนี้สามสิบปีครับ
อ่าพื้นเอาเราคนจังหวัด
จันทบุรีครับ
ไปปล่อยประมาณ
ปล่อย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 ผมประมาณห้าเก้าหกสิบครับ
พื้นเพเป็นมวย
เข่าก็ได้ครับฝีมือก็ได้
ครับซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยหกสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ น่าจะประมาณสองร้อยกว่าครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่พี่น้องทางบ้านครับอ่าชาวจันทบุรีครับอำเภอสอยดาวอำเภอโป่งน้ำร้อนครับและพี่น้องภาคตะวันออกช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
อืม ครับ ขอบคุณครับ น้ำตัวไหนอยครับ
ผมเพชรแปดริ้วซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบสามครับ
มาสอบเกินไปเท่าไหร่
จุดสี่ครับ
จุดสี่คิดว่าไม่น่ามีปัญหา คุมมากี่โลเองเนี่ย
สองโลครับ
สองโลนะ ยังสบายสบายๆอยู่เลย วันนี้เจอใครเนี่ย
เมธีครับ
เมทีนะ เคยเจอกันไหม
เพราะ ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มล่าสุดเขาไหมเนี่ย
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้างกลับมา
ก็เข่าครับอืม
เข่าแล้วเราฝีมือวางเกมวางแผนไงดี
ก็ของหน้าเขาตั้งครับ
เหมือนเดิมนะฝีมือนะ แล้วเราซ้อมได้กี่วันเนี่ยไฟต์นี้
รู้ตัวอาทิตย์หนึ่งครับ
เออ รู้ตัวอาทิตย์หนึ่งมีรายการล่วงหน้าหรือยัง
มีรายการวันที่เจ็ดนี่นะครับ
อ๋อ ก็เลยได้ดึงมาพอดีแป๊บสลับไปสลับมา
ครับ
ได้มาเจอเมทีพอดี
ครับ
โอเค เอาเราไอ้ไหวแล้วครับ
ยี่ยี่สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเป็นมวยฝีมือ ซ้ายหรือขวา
มือขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบได้
อ่ะฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
แฟนไว้ครับ วันนี้เต็มที่ครับ
ครับผมเอาชกมาเท่าไหร่แล้วนะทั้งหมด
รอ
ร้อยนะ
รอครับรอ
โอเคขอบคุณครับ